สวัสดีค่ะ ก็มาเจอหลังจากนั่งทานดินเนอร์นะว้ายลูกอย่ากัด มานั่งคุยกันตรงนี้นะคะ เด็กๆก็เล่นกันอยู่ค่ะ ก็เมื่อคืนจะเล่าให้ฟังว่าตอนไปเที่ยวอีตัวนี้ก็กำลังมันเคี้ยวเลยตอนนี้ เมื่อคืนไปเที่ยวค่ะ ก็นั่งดื่มอยู่กับสามีเนาะ นั่ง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 ดื่ม ก็สังเกตแล้วไอ้เด็กผู้ชายคนนี้มันไม่เชิงวัยรุ่นนะประมาณสัก34 35เดินเฉียดหลังเราไปเฉียดหลังเรามาเราก็งงแล้วสามีก็สงสัยเหมือนกันเข้าใจไหมคะ เสร็จทีนี้มันเดินเฉียดไปเฉียดมา เสร็จทีนี้เสร็จ สามีลุกไปสั่งดื่ม ชีก็มองเราก็ไม่ทำอะไรเราก็นั่งนิ่งเนาะ เสร็จ สักพักหนึ่งสามีกลับเข้ามา ก็แปลกทำไมถ้ามันอยากจะคุยด้วยทำไมไม่เข้ามาคุยตอนที่สามีไม่อยู่นี่ก็งงเข้าใจไหม เสร็จพอสามีกลับเข้ามานั่งเอาดื่มมาให้เราก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่งเดินมากระซิบเลยค่ะ You are gorgeous บอกว่าเธอสวยเธอน่ารักมากสุดๆใช้คำแบบว่าพี่กำลังจิบไวน์พี่บุ๊บอย่างนี้เลยอะพี่บอก พี่ก็เลยบอกโอเค thank you สามีถามว่าเขาว่าเขาบอก fuck gorgeous <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ฝรั่งที่นี่บางคนมันก็น่ากลัวนะ ขนาดเราใส่แหวนแต่งงานเนาะเรานั่งคุยอยู่กับสามีเราอะไรอย่างเงี้ย ชีก็ยังแบบว่าคนมันจะชอบเนาะขอให้ได้บอกก็ช่างเถอะเนาะก็คงแบบว่า ยังไงกูก็จีบไม่ได้รู้แล้วเขามีเจ้าของยังไงขอบอกเธอนะ ก่อนที่กูจะกลับเดี๋ยวกูจะนอนไม่หลับอะไรประมาณนี้แหละเนาะในความคิดพี่พีมเข้าใจไหมคะ ก็ฝรั่งมันก็พุ่งดีนะ ยิ่งเป็นฝรั่งอเมริกันนะพุ่งพุ่งค่ะ ก็อันนี้ก็นั่งดูข่าวนี่ก็นี่ค่ะ เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ สดจากเมืองไทยนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ก็มานั่ง chit chat อยู่กับลูกๆค่ะ มันก็มานั่งกัดพี่วิมเห็นไหม โอเคนะคะ ก็มาเล่าให้ฟัง และอีกอย่างหนึ่งก็ ใช่ตอนนี้ก็เป็นช่วง ทุกคนหลาย ๆ คนก็จะกลับบ้านนะคะ กับเทศกาลโน่นนี่นั่น ส่งท้ายปีใหม่ต้อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนขับรถคนขับรางกันดีๆนะคะ อุบัติเหตุตอนนี้ร่วมร้อยเข้าไปแล้วนะคะ ก็เป็นห่วงมากค่ะ ก็7 วันอันตรายนะคะ เราก็ไม่อยากให้มันเกิด คนตายเยอะมากเข้าใจไหมคะ ก็ขอให้ทุกคน ขับรถด้วยความปลอดภัย เที่ยวด้วยความปลอดภัย เที่ยวอย่างมีสตินะคะ เมาไม่ขับจำไว้นะคะ เมาแล้วก็อย่ากร่างนะคะ ทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ฉลองปีใหม่ด้วย สตินะคะโอเคค่ะ ใครจะขับรถกลับโน่นกลับนี่ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองนะคะ ทุกคนพี่พิมพ์ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่าบุญรักษานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย take care.